หน้าน้ำมากครับผมมันกินเหยื่ออย่างเนาะครับเนาะหน้าน้ำลงครับผมปลาลงกินเหยื่ออย่างเนาะพี่น้องเนาะ กินเหยื่ออย่างนี่กันนั่งเราเบ็ดครับผมได้กี่ กี่ตอกกี่ฝอยก็เยอะแยะเนาะครับเนาะมันนี้ครับผม ตาที่นี่ก็มานั่งเฮ็ดเบ็ดพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะทางใต้เป็นเรื่องเลือกกินพี่น้องนะ เขาก็หูจักประวัติของมันการอยู่การกินของมันเนาะคือกันเนาะครับเนาะ คนก็เลือกกินคือกัน มันก็เลือกกินคือกันเนาะปลาครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะการเฮ็ดเบ็ดครับผมเฮ็ดให้มันหมานนะครับเนาะเบ็ดหมานครับผมบ่แม่นปลาอยู่ในหนองน้ำมันได้กิน เพื่อนทุกคนครับผม เหมือนแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้นั่งเหลาครับผมนั่งเหลาถ้าเข้ามากแล้วเนาะครับเนาะ เข้ามาสามสิบสี่สิบหลังก๋วยเตี๋ยวมาก็จะกินคือเขาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปลาบ่เป็นสันเลยครับเนาะมันเลือกครับผมอืม เลือกทักทายกินผู้ใดอยากฮู้นะครับผมอืม ทักทายเพื่อนๆการแนะนำเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากฮู้ครับผม เมื่อชมคลิปนี้แล้วผู้เจียนหากินกระทำทักทายตอบไปตัดจรีที่ตอบให้ทุกคนเนาะครับเนาะนานเดี๋ยวนี้ครับผม มันกินเนี่ยอย่างครับผม นาแรงกินเนี่ยอย่างนาฝนน้ำมากพี่น้องเนาะไปสั่งลาบลาบหัวต้องสั่งลาบก้อยซอยแท้เป็นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมา หน้าน้ำมากครับผมมันกินเนี่ยอย่างเนาะครับเนาะ นาน้ำลงครับผมปลาลงกินเนี่ยอย่างเนาะพี่น้องเนาะ กินเนี่ยอย่าง สวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตัดจรีมันนี้มาทักทายเพื่อน เตี้ยนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเตี้ยนหากินทั้งหลายตัดจรีกันแนะนำให้ทำนั่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ผู้ใดอยากฮู้ทักทายมา ในไลในคลิปนะครับเนาะตัดจรีก็ติดต่อให้พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจนะทักทายตอบไปตัดจรีติดต่อให้ทุกคนเนาะครับเนาะนานเดี๋ยวนี้ครับผม มันกินเนี่ยอย่างครับผม นาแรงกินเนี่ยอย่างนาฝนน้ำมากพี่น้องเนาะไปสั่งลาบลาบหัวต้องสั่งลาบก้อยซอยแท้เป็นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมากกันนะทั้งกินทั้งหน้าบูดแล้วกันเนาะกินก็บ่พอใจกินครับผมเนาะคือกันครับเนาะ ว่ากินก็ซอยๆแท้ๆป่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็พี่น้องเนาะไปสั่งลาบลาบหัวต้องสั่งลาบก้อยซอยแท้เป็นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมัน เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันหมานครับผมความยาว ประมาณพี่น้องเนาะไปสั่งลาบลาบหัวต้องสั่งลาบก้อยซอยแท้เป็นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมัน เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันหมานครับผมความยาว ประมาณสวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตัดจรีมันนี้มาทักทายเพื่อน เตี้ยนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเตี้ยนหากินทั้งหลายตัดจครับผมนะ ทักทายเพื่อนๆครับผม เตี้ยนหากินแล้วครับเนาะอืมเตี้ยนหากินทั้งหลายประดับความรู้ครับผมอืม ครับผมก๋วยเตี๋ยวมาก็จะกินคือเขาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะครับผมอืมปลาบ่เป็นสันเลยครับเนาะมันเลือกครับผมอืม เลือกทักทายกินผู้ใดอยากฮู้นะครับเพื่อนทุกคนครับผมอืม นะครับ มันนี่นั่งเหลาครับผมนั่งเหลาถ้าเข้ามากเลยเนาะครับเนาะ เข้ามาสามสิบสี่สิบหลังครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวมาให้ก็จะกินคือเขาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปลาบ่เป็นสันเลยครับเนาะมันเลือกครับผมอืม เลือกทักทายกินผู้ใดอยากฮู้นะครับผมอืม ทักทายเพื่อนๆ การแนะนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใดอยากฮู้ครับผม เมื่อชมคลิปนี้แล้วผู้เจียนหากินกระทำ เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันหมานครับผมความยาว อืมประมาณ มันมีการอืม เลือกกินเลยครับเนาะปลาอืมปลามันต้องกินอืมว่ามันเป็นกินมัวตัวแล้วครับเนาะอืมคือคนล่ะครับผมคือคนล่ะเนาะก๋วยเตี๋ยวมาให้ก็จะกินคือเขาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะครับผมอืมปลาบ่เป็นสันเลยครับเนาะมันเลือกครับผมอืม เลือกทักทายกินผู้ใดอยากฮู้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมาให้ก็จะกินคือเขาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม ปลาบ่เป็นสันเลยครับเนาะมันเลือกครับผมอืม เลือกทักทายกินผู้ใดอยากฮู้แล้วก็เพื่อนทุกคนครับผม นะครับ มันนี่นั่งเหลาครับผมนั่งเหลาถ้าเข้ามากเลยเนาะครับเนาะ เข้ามาสามสิบสี่สิบหลังสวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตัดที่นี่มันมาทักทายเพื่อน เทียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเทียนหากินทั้งหลายตัด เทียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะอืม ครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ เพื่อนทุกคนครับผม นะครับ มันนี่นั่งเหลาครับผมนั่งเหลาถ้าเข้ามากเลยเนาะครับเนาะ เข้ามาสามสิบสี่สิบหลังจะเลือกกินพี่น้องนะ เขาก็หูจักประวัติของมันการอยู่การกินของมันเนาะคือกันเนาะครับเนาะอืมคนก็เลือกกินคือกัน มันก็เลือกกินคือกันเนาะปลากับนี่กันนั่งเราเบ็ดกับผมได้กิน กินตอกกินฝอยก็เยอะแยะเนาะครับเนาะมันนี้ครับผม แต่ที่นี่ก็มานั่งเฮ็ดเบ็ดพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะทางใต้เป็นที่นี่กันนั่งเราเบ็ดกับผมได้กิน กินตอกกินฝอยก็เยอะแยะเนาะครับเนาะมันนี้ครับผม แต่ที่นี่ก็มานั่งเฮ็ดเบ็ดพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะทางใต้เป็นมากกันนะทั้งกินทั้งหน้าบูดเนาะครับเนาะกินก็บ่พอใจกินครับผมเนาะคือกันครับเนาะ ว่ากินก็ซอยๆเทปๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เพื่อนทุกคนครับผม นะครับ มันนี่นั่งเหลาครับผมนั่งเหลาถ้าเข้ามากเลยเนาะครับเนาะ เข้ามาสามสิบสี่สิบหลังที่นี่ก็แนะนำให้ทำนั่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ผู้ใดอยากฮู้ทักทายมา ในไลในคลิปนะครับเนาะมึงตาชลีก็ติดต่อให้พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเนาะที่นี่ก็แนะนำให้ทำนั่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ผู้ใดอยากฮู้ทักทายมา ในไลในคลิปนะครับเนาะมึงตาชลีก็ติดต่อให้พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเนาะสวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตาชลีมันนี้มาทักทายเพื่อน เทียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเทียนหากินทั้งหลายตัด เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันหมานครับผมความยาว อืมประมาณครับผมนะทักทายเพื่อนๆครับผม เซียนหากินแล้วครับเนาะอืมเซียนหากินทั้งหลายประดับความรู้ครับผมอืม ครับผมเม็ดสิบเก้าเซนนะครับเนาะเม็ดสิบเก้าเซนนะครับเนาะทักทายเพื่อนๆทุกคนครับผมการเฮ็ดบิดนะ ทำมาหากินนะครับเนาะ มันมีการ เรียกกินนี่ครับเนาะปลาปลามันต้องกิน ว่ามันเป็นกินมัวตัวนะครับเนาะคือคนแหละครับผมคือคนแหละเนาะ มันมีการ เรียกกินนี่ครับเนาะปลาปลามันต้องกิน ว่ามันเป็นกินมัวตัวนะครับเนาะคือคนแหละครับผมคือคนแหละเนาะมากเลยครับเนาะแต่ทะเลที่ติดต่อไปครับผมนานั่นกินเนี่ยอย่างนานี่กินเนี่ยนะพี่น้องเนาะถามมากครับผมเนาะตาจรีก็จะตอบในพี่น้องฟังไปสวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตาจรีมันมาทักทายเพื่อนๆ เซียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเซียนหากินทั้งหลายตา ทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะการเห็ดเบ็ดครับผมเห็ดให้มันมานนะครับเนาะเบ็ดมานครับผมบ่แม่นปลาอยู่ในหนองน้ำมันได้กิน จะดีกันแนะนำให้ทำนั่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่ผู้ใดอยากรู้ทักทายมา ในไลน์ในคลิปนะครับเนาะมึงตาจรีก็ติดต่อให้พี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจแล้วจะเลือกกินพี่น้องนะ เขาก็รู้จักประวัติของมันการอยู่การกินของมันเนาะคือกันเนาะครับเนาะ คนก็เลือกกินคือกัน มันก็เลือกกินคือกันเนาะป่าครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ หิวไปเพราะปานนั้นนะพี่น้อง นอกจากจะมันหิวว่าคักๆความนอกคือคนหิวว่าคักๆตั้งก๋วยเตี๋ยว สร้างลาบง่วยเขาเฮ็ดนี่กันนั่งเล่าเบ็ดกับผมได้กี่ กี่ตอกกี่ปอยก็เยอะแยะเนาะครับเนาะมันนี้ครับผม ตาที่นี่ก็มานั่งเฮ็ดเบ็ดพี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะทักทายเป็นเป็นทักทายตอบไปตาจรีที่ตอบให้ทุกคนเนาะครับเนาะนานเดี๋ยวนี้ครับผม มันกินเนี่ยอย่างครับผม นาแรงกินเนี่ยอย่างนาฝนน้ำมาก ทักทายเพื่อนๆนะครับเนาะการเฮ็ดเบ็ดครับผมเฮ็ดให้มันมานนะครับเนาะเบ็ดมานครับผมบ่แม่นปลาอยู่ในหนองน้ำมันได้กิน สวัสดีชาวเลียวชาวชีเตอร์ทุกคนครับผมพี่น้องชาวเลียวนะครับในตาจรีมันนี้มาทักทายเพื่อนๆเซียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะเซียนหากินทั้งหลายแต่มากันนะทั้งกินทั้งหน้าบูดเนาะครับเนาะกินก็บ่พอใจกินครับผมเนาะคือกันครับเนาะ ว่ากินก็ซอยๆเทปว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันกะผมอืม แต่ทักทายเพื่อนๆการแนะนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใดอยากรู้ครับผม เมื่อชมคลิปนี้เราผู้เจียนหากินกระทำ เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันมานครับผมความยาว อืมประมาณครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ กินเนี่ยอย่างเนาะพี่น้องเนาะหน้าน้ำลงปลากินเนี่ยอย่างพี่น้องเนาะ ครับผมมันครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ ครับผมนะทักทายเพื่อนๆครับผม เซียนหากินแล้วครับเนาะอืมเซียนหากินทั้งหลายประดับความรู้ครับผมอืม ครับผม เฮ็ดเบ็ดครับผมให้มันหมานครับผมความยาว อืมประมาณ เซียนหากินทั้งหลายเนาะครับเนาะอืม ถ้ากินเนี่ยอย่างเนาะพี่น้องเนาะหน้าน้ำลงปลากินเนี่ยอย่างพี่น้องเนาะอืมครับผมมัน หน้าน้ำมากครับผมมันกินเนี่ยอย่างเนาะครับเนาะ หน้าน้ำลงครับผมปลาลงกินเนี่ยอย่างเนาะพี่น้องเนาะ กินเนี่ยอย่างอืมทักทายตอบไปตัดจรีที่ตอบให้ทุกคนเนาะครับเนาะนานเดี๋ยวนี้ครับผมอืมมันกินเนี่ยอย่างครับผมอืมนาแรงกินเนี่ยอย่างอืมนาฝนน้ำมากนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับเนาะเทียนหากินฝากกับเพื่อนหากินด้วยนะครับ